สวัสดีครับ กลับมาพบบทวิเคราะห์ทางเทคนิคประจำเช้าวันที่ 28 สิงหาคม 2557 สรุปข่าวแล้วก็แนวโน้มราคาทองคำประจำวัน นะครับ เรากลับไปดูภาพรวมทางเทคนิคในเช้านี้กันนะครับ ภาพรวมทางเทคนิคในช่วงเช้าวันนี้นะครับ นะแม้ว่า แท่งเทียนนะฮะแท่งเทียนของ กราฟราย day นั้น จะมีการเรียงตัวที่เป็นไปในลักษณะของการปรับตัวขึ้นก็ตามนะครับ แต่ว่านะยังมี แนวต้านนะฮะแนวต้านที่น่าสนใจนะครับ 1,290 เหรียญนะครับ ซึ่งบริเวณดังกล่าวนั้นก็เป็นแนวต้านที่อาจจะ ยังกดดันราคาทองคำอยู่นะครับ ดังนั้นนะครับเมื่อราคาขึ้นทดสอบที่บริเวณแนวต้านดังกล่าว นะครับ อาจจะต้องพิจารณาตัดทำกำไรออกไปก่อนนะครับ สถานะมีกำไรตัดไปก่อนนะครับ แล้วรอการพักตัวนะครับ พักตัวนะบริเวณจุดที่ มีการพักตัวนะฮะ 1,277 เหรียญนะฮะก็เป็นจุด ที่ น่าสนใจนะครับสำหรับการเข้าซื้อนะฮะแล้วก็อีกจุดหนึ่งบริเวณ 1,270 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่ น่าจะพิจารณาเข้าซื้อนะครับ แล้วรอ การกลับตัวขึ้น นะฮะแล้วทำกำไรในครั้งถัดไปในรอบถัดไป นะครับ วันนี้นะฮะเรายังมองว่าราคายังน่าจะเป็นในลักษณะของการ rebound ขึ้นนะครับ บริเวณที่จะขึ้นไปทดสอบก็เป็นบริเวณแนวต้านแรก 1,290 เหรียญนะครับ หากไม่ผ่านนะอาจจะมีการย่อตัวลงมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะเป็นในลักษณะของการพักตัว นะครับ แล้วค่อยพิจารณาเมื่อราคามีการอ่อนตัวนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูแนวรับแนวต้านประจำวันนะครับ แนวรับแนวต้านประจำวันนะครับ แนวต้านแรก 1,290 เหรียญ นะครับ แนวต้านที่ 2 1,301 เหรียญนะครับ แล้วก็แนวต้านสุดท้าย 1,309 เหรียญนะครับสำหรับแนวรับแรก 1,275 เหรียญ แนวรับที่ 2 1,270 เหรียญนะครับ แล้วก็แนวรับสุดท้าย 1,263 เหรียญนะครับ วันนี้ก็อาจจะพิจารณาที่บริเวณแนวต้านแล้วก็ แนวรับนะฮะ ก็ฝั่งไหนมากก็เล่นฝั่งนั้นก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ